อ้าวว่าไงพี่แทนวันนี้เอาอะไรดี
เข็มเย็บผ้ายืดเบอร์ 91 ซองครับ
อืม อันนี้140 บาท เดี๋ยวรอตังทอนก่อนนะ นี่ครับเงินทอน10 บาทพี่แทน
นี่มันเหรียญ10 บาทครับ เกินมา10 บาท
โอ้ยลุงเกือบขาดทุนนะโอ้เด็กดีแบบนี้ต้องมีรางวัลให้รอเดี๋ยวนะ นี่ มี
ขอบคุณครับ
อ่า
แม่จ๋าต้องดีใจแน่ๆเลย
เฮ้ย ตังค์เยอะนี่หว่ามาแบ่งกันใช้บ้างดิ
ซื้อกับข้าวกับซื้อของให้แม่หมดแล้ว
<laughs> เอากับข้าวมาก็ได้เอามา เดี๋ยวนี้เองคิดสู้ข้าแล้วเหรอฮะ ไอ้ลูกไม่มีพ่อ
ถึงไม่มีพ่อก็ยังดีกว่าพวกพี่ พ่อแม่มีครบแต่เกเรขี้เมา
โอ้โหปากดีนักนะ เฮ้ยไปวะ
ไม่
เฮ้ย
เก่งนักใช่ไหมถึงได้รังแกเด็กไม่มีทางสู้เนี่ยชอบพวกอย่างนี้ไม่ไปนะข้าจะเกี่ยวซะแบบนี้ไม้ลูกชิ้นนี่แหละ เห็นไหม ไปเลย แทนไปเลยหรือเปล่าลูก
ถ้านายยังมาช้ากว่านี้นะ พวกพี่บอกน้องแทนเทควันโดหมอบไปแล้ว
โอ้โหพอสุภาพบุรุษนักสู้ไปกลับบ้านกัน
นายาอย่าเล่าเรื่องนี้ให้แม่จ๋าฟังนะครับแม่จ๋าไม่ชอบให้แทนไปต่อยตีกับใคร
จ้าก็เราอ่ะมันน้าหลานสายบู๊อยู่แล้วนี่ไป
แม่จ๋าครับแทนกลับมาแล้วครับ แม่จ๋าสวัสดีครับ แม่ครับสวัสดีครับ
นี่คุณแม่
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ